สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอทุกท่านรวยๆเฮงๆค่ะ ชุด 2 ตัว 3 ตัวบนนะคะ 004 018 034 037 304 318 334 337 2 ตัวบนนะคะ 04 07 09 18 19 34 37 77 79 ชุดปราบเซียน 7 เซียนนะคะ 63 64 65 73 74 75 83 84 85 473 483 อีกหนึ่งชุดนะคะ 23 33 43 24 34 44 25 35 45 ชุดเต็มล่าง ชุดตรงล่างเลยนะคะ 21 22 24 25 41 42 44 45 61 62 64 65 81 82 84 85 ตัวเดียวล่างนะคะ 56 วิ่งตัวเดียวให้หลัก 5 วิ่ง 5 รูด 5 นะคะ จับวางนะคะ ข้อมูลหลัก 10 38 58 38 นี่ให้ตรงกันหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ 32 33 37 31 36 34 52 53 57 51 56 54 จับวางชุด 3 ตัวนะคะ 937 987 ชุดใส่พานนะคะ ชุดเดียว 937 937 อาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ บนให้หลัก 5 หลัก 6 05 15 25 35 06 16 36 96 205 405 425 ล่างนะคะให้หลัก 5 หลัก 0 51 52 53 54 57 05 01 02 ปฏิทินนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2565 อังคารนะคะ ให้หลัก 5 หลัก 3 54 50 57 34 30 37 หวยรัฐนะคะ ล่าง วิ่ง 9 รอง 0 91 92 93 95 01 02 03 05 ซูมาอี้ ลอตเตอรี่วินนะคะ 53 53 3 ตัวล่างนะคะ 953 953 เลขเศรษฐีนะคะให้ล่าง บนล่างให้หลัก 4 04 64 74